เรา ตามแม่ลูก ดูการ์ตูนตั้งใจขนาด โอ้ดูหนาดูเฮ จื้อมือจื้อมือโอ้ ดูการ์ตูน พี่เด
ไดโนเสาร์
พี่เด ตั้งใจแท้เออหรอกเออ
เออไดโนเสาร์ค่ะไดโนเสาร์
เออไดโนเสาร์เหรอ โอ้
อันนี้เข้าไปในปาก
ตั้งใจครับ
จะ
ดูดูแลจำพร้อมเลยครับบ่ธรรมดาเด้เนี่ย
จำจำ
ดูแลจำด้วยนะ
พอบอกว่าแม่ฝนจะปิดแล้วนะลอกเลยจ้ะบอกให้ปิดโทรศัพท์
อืม ปิดบ่ได้เลยเนี่ย
จะดูอย่างเดียวเลย
น้องจะดูเวลาเฉพาะช่วงที่น้องน้องก่อนน้องจะนอนนะครับ
ใช่
น้องไม่ได้ดูแบบจำเจเหมือนแบบดูทั้งวันอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ให้ดูตลอดเนาะจะให้ดูเฉพาะเวลานอน
ครับ ดูเวลาก่อนจะนอนอย่างเงี้ย
ดูสักเรื่องหนึ่งก็ให้นอน
ประมาณเรื่องหนึ่งน้องก็นอนแล้ว
พอยัง พอแล้วเนาะ
ยังไม่จบเลย
เออโอเคโอเคโอเค
เออรีบบอกยังไม่จบเลย
ใช่ไหมใช่ไหม เด็กน้อยใช่ไหม
ดูเยอะมากก็ไม่ดีใช่ไหมครับเด็ก
เราต้องดูเป็นเวลาเธอเราต้องดูเป็นเวลา
อภิเด ดูนะ โอ้นะมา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 สวัสดีจ้ากันแล้ว
สวัสดีค่ะ โอเคโอเคไม่ดูไม่ดูดูเฉยดูเฉยดูเฉย ใส่เป็นพืชอ่าใส่พืชด้วย ว้า
เละ เละ จ้ากันลูก ไม่สนใจแล้วลูกฟันผุเนี่ยเหลือแต่ใครจะเป็นยังไงถ้าอยู่ในโหมดนี้แล้ว
สองสาวก่อนจะนอน
นี่ก็ทุ่มหนึ่งแล้วครับทุ่มทุ่มครึ่งแล้ว
ใช่ไหม
คืนนี้ก็ไปนอนกับคุณยายทั้งสองคนเลยร้องไปนอนคุณยาย ถามว่าวันนี้ใครจะไปนอนกับกับยาย ไม่ไปลิลลี่บอกไม่ไป นอนกับแม่ นอนกับแม่
อ่ะ มันวิ่งไปไหน
คือตั้งใจเทลูกฮะลี่
กินข้าวโพดเด็กน้อยกินข้าวโพด
พี่ดี ดูหน้าคนเด็กน้อยเนี่ย ดูหน้าเด็กน้อยคนนี้โอ้ทาทาคิ้วทาตาได้เหรอ ตาเรียบม่องๆเลย โอ้แม่ฝนทาตาให้สวยป่ะ
คนสวยเนาะ คนสวย
เนี่ย มันนะดูขอบตาดิโอ้โหประกายมีเพชรด้วยโอ้ขอบตาสวย
หนูสวยไงคะเนาะ
อืมคนสวยนะเนี่ย
หนูเป็นลูกหนูลูกป๊าป๊าหนูก็ต้องสวย
ดูดิ โอ้ยเนี่ยนะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มกันยิ้มยิ้มกัน
ยิ้มยิ้มหวานหน่อยยิ้มโอ้
ยิ้มกัน ไม่เอาโอเคโอเคโอเคค่ะ
ก็เอาความน่ารักของเด็กๆมาฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำฝนแฟนเพจนะครับ YouTube พี่เลี้ยงน้องแฝดนะครับอีทอีทเองแฟนแฟนเพจนะครับ สวัสดีครับ